รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทรายนะคะ ที่ณัฎฐาออโต้อีกแล้วนะคะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการค่ะ วันนี้ทรายมากับเจ้าตัวเบนซ์นะคะ E300 ตัวดีเซลนะคะ AMG ค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะคะโคมไฟหน้าก็ยังมีความสวยใสอยู่นะคะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ สลับกับสีเงินอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ สวยๆ พร้อมกับโลโก้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ โลโก้เบนซ์นะคะยังมีความสมบูรณ์อยู่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะในส่วนของตัวโลโก้ AMG แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สภาพโคมไฟนะคะเหมือนกันค่ะ ก็ยังใสๆนะคะ สวยๆ ไม่มีรอยอะไรเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 6 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวล้อกันเลยนะคะ ตัวล้อนะคะลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อสีดำแบบนี้นะ เป็นดำแบบดำด้านอย่างนี้นะคะ สวยๆ คมเข้มนะคะยางอันนี้ใหม่เลยนะคะ เป็นยางปี 2022 เลยนะคะ ในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะคะ 245 35 R19 นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ดีไซน์ในส่วนของไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ข้างนี้เลย เดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ พร้อมกับที่เปิดปิดประตูนะคะ ในส่วนของตัวรีโมทแบบนี้นะคะ ค่ะดีไซน์ในแผงประตูข้างนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ บุหนังน้ำตาลแบบนี้สลับกับวัสดุสีเงินตรงนี้นะคะ ก็ยังมีสภาพที่สวยงามสมบูรณ์อยู่นะคะ ในตัวของบุหนังตรงนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ มาในส่วนของโครงสร้างตัวถังนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยเรียงตัวกันสวยงามนะคะ ไม่มีชนไม่มีเคาะไม่มีทำสีกบทับแน่นอนค่ะ มาดูประตูบานถัดไปกันนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ สภาพความสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของตัวหนังนะคะ ก็ยังมีความใหม่นะคะ ใหม่มากๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กับในส่วนของโครงสร้างตัวถังนะคะ เม็ดอาร์ตก็เรียงตัวกันสวยครบ ไม่มีชนนะคะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะคันนี้จะอยู่ทางด้านผู้ขับขี่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลค่ะนะคะก็จะให้ความประหยัดน้ำมันมากด้วยนะคะในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังแบบนี้นะคะเป็นลาย Kevlar นะคะมาให้แบบนี้เลยสภาพนะคะก็ยังมีความสวยใสอยู่นะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะทางด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะคะพร้อมกับปลายท่อคู่เท่ๆแบบนี้เลยนะคะก็พร้อมกับความปลอดภัยในส่วนของตัวกล้องมองหลังก็มีมาให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะคะที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะโอ้มีความลึกและก็กว้างมากนะคะเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะมาพร้อมกับในส่วนของชุดตะข่ายตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ในส่วนของตัวผ้าสักหลาดตรงนี้นะคะก็ยังไม่มีความยุ่ยเลยนะยังสภาพเดิมๆอยู่นะคะกับในส่วนของที่เก็บสัมภาระทางด้านล่างได้อีกนะคะมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ต่างๆนะคะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันนะคะโครงสร้างในตัวของรางน้ำตรงนี้นะคะในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตนะคะยังอยู่ครบสมบูรณ์เรียงตัวสวยเลยนะคะไม่มีชนแน่นอนค่ะไม่มีพ่นไม่มีเคาะไม่มีทำสีกบทับนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของตัว ปุ่มเปิดปิดนะคะก็จะมีในตัวของปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะสำหรับล็อกรถรอบคันแล้วก็เป็นปิดเปิดท้ายแบบไฟฟ้านะคะแบบนี้เลยนะคะเรามาดูในส่วนของแผงประตูนะคะกับโครงสร้างทางด้านหลังกันเลยค่ะในส่วนของแผงประตูด้านหลังนะคะในส่วนของสภาพของตัวหนังเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะไม่มีรอยขาดนะคะมาพร้อมกับในส่วนของม่านบังแดดนะคะยังใช้งานได้ดีปกตินะคะไม่มีรอยขาดเลยนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่โครงสร้างตัวถังนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะอาร์คเรียงตัวสวยนะคะไม่มีชนแน่นอนค่ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกลบทับค่ะ ประตูบานสุดท้ายกันแล้วนะคะมาเช็คในส่วนของตัวแผงประตูกันเลยนะคะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนกันค่ะเช็คแล้วนะคะในส่วนของตัวรอยต่างๆนะคะรอยขีดข่วนรอยขาดไม่มีเลยนะคะสมบูรณ์เดิมๆเลยนะคะกับในส่วนของโครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆครบทุกเม็ดนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับอันนี้รับประกันจริงๆว่ารถเนี่ยเดิมๆเลยนะคะไม่มีชนแน่นอนค่ะเราดูรอบคันกันทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทรายจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,200 ซีซีนะคะมาพร้อมกับระบบไฮบริดนะคะรับรองว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะสภาพห้องเครื่องนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีเยิ้มนะคะแห้งๆแบบนี้เลยมาสะอาดสะอาดอย่างนี้เลยนะคะตัวน็อตนะคะไม่มีไขนะคะไม่มีแกะเลยนะคะไล่เรียงมาในตัวของส่วนคานหน้านะคะในตัวน็อตก็สภาพเดิมๆไม่มีไขเหมือนกันค่ะในตัวของหมายเลขนะคะก็ยังอยู่นะคะบาร์โค้ดตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยการันตีว่าไม่มีชนแน่นอนค่ะค่ะเราดูเครื่องยนต์กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เรามาดูในตัวของคอนโซลหน้ากันเลยนะคะ คอนโซลหน้าก็เดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สลับกับสีเงินนะคะ ที่ดีไซน์ลายวัสดุตรงนี้มาคั่นกลางนะคะ ระหว่างแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยงามนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ที่สามารถดู Navigator นะคะต่างๆได้นะคะระบบวิทยุนะคะ ระบบการเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะคะ ก็พร้อมกับปุ่มควบคุม Center Commander ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีตัวนาฬิกาตัวนี้ด้วยให้ด้วยนะคะ ก็ในตัวของ ช่องแอร์นะคะ ทั้งหมด 4 ช่อง ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะแอร์นะคะจะเป็นแอร์ออโต้นะแอร์ออโต้เนี่ยปรับแยก dual ซ้ายขวาได้เลยนะคะ แยกอุณหภูมิกันได้ค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ที่สามารถวางแก้วได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ตัวกล่องคอนโซลกลางแบบนี้นะคะ ก็สามารถแยกเท้าแขนแยกหยิบสัมภาระอย่างนี้ได้นะคะ แบบนี้เลยนะ ก็คือเดิมๆเลยในส่วนของตัวสภาพหนังเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดอะไรเลยนะคะ ตัวเบาะเช่นกันค่ะ เบาะนั่งนะคะ ก็ดีไซน์แบบนี้นะ เป็นตัวหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สภาพก็ยังเดิมๆนะคะ ตัวหนังเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยปริไม่ฉีกขาด แล้วก็ในส่วนของสภาพความหนาแน่นของเบาะเนี่ยค่ะ ก็ยังแน่นในส่วนของด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ เบาะทางด้านหลังนะคะ สภาพหนังนะคะ ก็ยังเดิมๆ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขาดอะไรเลย กับในตัวของซันรูฟก็มีให้ด้วยนะคะ ก็ควบคุมซันรูฟระบบไฟต่างๆ ที่ด้านนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ ดีไซน์มาอย่างนี้อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะ ในตัวพวงมาลัยเนี่ยนะคะ สภาพหนังนะคะ ก็ไม่มีรอยขาดนะคะ รอยฉีกขาดไม่มีเลย สภาพเดิมๆเลยนะคะ ปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่ควบคุมทางด้านซ้ายนี้นะคะ ก็จะควบคุมกับจอ MID ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ ก็จะควบคุมกับจอทางด้านนี้นะคะ รับสายวางสายนะคะ สั่งการด้วยเสียงก็จากด้านขวานี้ได้เลย ด้านบนนะคะจะเป็นตัวปรับไฟนะคะ ระบบไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝน ส่วนทางด้านล่างนะคะ จะเป็นในระบบ Cruise Control ค่ะ ก็ด้านขวามือนะคะ จะเป็นระบบเกียร์พร้อมกับ Paddle Shift นะคะ ตรงนี้เลยนะ และระบบสตาร์ทคันนี้นะคะ จะเป็นแบบระบบ Push Start นะคะ ฟังก์ชันนะคะที่อยู่ใต้แอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ระบบไฟนะคะ ระบบไฟออโต้ไฟหรี่ไฟหน้าก็จะควบคุมปรับที่ทางด้านนี้เลยนะ ทางด้านขวามือนี้นะคะ จะเป็นในระบบปรับเบาะไฟฟ้านะคะ พร้อมกับ memory ได้ 3 ตำแหน่งนะคะ 1 2 3 memory ตรงนี้ได้เลยนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ ไล่มาที่ทางด้านล่างนี้นะ จะเป็นระบบที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็จะปรับตามด้านนี้เลย กระจกนะคะทั้ง 4 บานนะคะ จะเป็นแบบออโต้หมดเลยมาพร้อมกับปุ่มล็อกกระจกให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 99,239 กิโลนะคะ ไมล์เดิมๆแท้ๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นทางด้านล่างกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เจ้า Benz E300 AMG คันนี้นะคะ เท่ๆดุๆสีดำแบบนี้นะคะ ถูกใจกันหรือเปล่านะคะ ราคานะคะของคันนี้นะคะณัฎฐาออโต้นะคะ ตั้งราคาอยู่ที่ 1,059,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0% 12 เดือนแรก หรือเราจะเลือกรับดอกเบี้ยที่ 2.49% นะคะ หรืออยากผ่อนยาวๆเลย 84 เดือนนะคะ หรือจะเลือกรับในส่วนของขับฟรี 90 วันเราก็มีให้ค่ะ แล้วก็ณัฎฐาออโต้ของเรานะคะ รับจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยค่ะ พร้อมกับรับประกันตัวเครื่องยนต์และก็เกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ถ้าเกิดสนใจรถคันนี้ติดต่อทรายมาทางด้านช่องทางติดต่อนะคะ เบอร์และไลน์ทางด้านนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทรายขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่ณัฎฐาออโต้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.